มื้อนี้นะครับ พอดีว่างๆ ก็เลยแบบมีโอกาสมาหาย่างขี่รถเล่นแถวบ้านครับ แล้วมื้อนี้ก็มีสิ่งที่อยากเสนอครับ แต่ละบ้านครับ มันสิมีแบบสิ่งแปลกๆ สำหรับผมมันแปลกครับ เพราะว่าผมบ่ค่อยได้เห็น ก็คือเพิ่นสิห้อยเสื้อไว้ข้างหน้าบ้านครับ ไปเบิ่งครับว่าเป็นเสื้อสีหยัง ไปเบิ่งกันครับ นี่ครับ สิมาให้เบิ่งครับว่าแต่ละบ้านครับ แต่ละบ้านแต่ละหลังเนี่ยครับ เพิ่นสิห้อยเสื้อเหลืองครับ เสื้อแดงครับ ไว้หน้าบ้าน ห้อยสู่บ้านเลยครับ นี่ เป็นความเชื่อครับ เป็นความเชื่อของทางบ้านนี่ครับ เชื่อว่าเสื้อแดงนี่ครับ สิเป็นสัญลักษณ์ป้องกันผีครับ ผมถามแล้วครับ ผมถามชาวบ้านแล้วครับ ว่าเป็นหยังคือต้องเอาเสื้อแดงมาห้อยครับ เพราะว่าเพิ่นเชื่อว่าผีแม่หม้ายครับ มาเอาผู้ชายอยู่บ้านหมู่บ้านหลังนี้ครับ ไปครับ เพิ่นว่าปีกายนี่ครับ คนตายหลายครับ พอคนตายหลายโดยบ่มีสาเหตุครับ ผมก็เลยมีความเชื่อว่าผีแม่หม้ายครับ มาเอาผู้ชายไปครับ การแก้เคล็ดของชาวบ้านก็คือต้องเอาเสื้อพวกนี้ครับ เสื้อสีแดงนี่ครับ มาห้อยไว้หน้าบ้านครับ จะเป็นเสื้อแขนยาวแขนสั้นหยังก็ได้ครับ แต่ว่าต้องเป็นสีแดงครับ ก็คือระบุว่าต้องเป็นสีแดงครับ แค่นั้นครับ สู่หลังเลยนะครับ สู่หลังเลย สิให้เบิ่ง ถ่ายเบิ่งว่ามีสู่หลังอีหลีครับ อันนี้ก็อีกหลังหนึ่งครับ ที่เป็นเสื้อแดงครับ